สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวของวัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่กันนะคะ คือดูภายนอกอาจจะดูสงบเรียบง่าย แต่พอเราได้ข้อมูลมาเนี่ยกลับพบว่ามีเรื่องราวซ่อนอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ วัดโขงขาวที่อำเภอหางดงค่ะ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยวัดนี้มีทั้งความงามทางสถาปัตยกรรมล้านนาที่น่าสนใจ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับครูบาอาจารย์สำคัญด้วย วันนี้เราจะมาลองแกะรอยเรื่องราวเหล่านี้จากข้อมูลกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าดูจากข้อมูลนะคะ วัดโขงขาวนี่ตั้งที่อยู่ที่ตำบลบ้านแหวน อำเภอหางดงเชียงใหม่ สังกัดมหานิกาย
ครับ มหานิกาย
สร้างเมื่อปีพศ 2499 แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา หรือว่าเขตที่กำหนดให้ทำสังฆกรรมได้เนี่ยปี 2525 ค่ะ
ครับผม
ซึ่งบรรยากาศตามข้อมูลก็ดูร่มรื่นสะอาด แล้วก็มีต้นไม้เยอะน่าไปเยือนมากๆเลยค่ะ
อื้อหือจุดที่น่าจะดึงดูดสายตามากที่สุดตามข้อมูลที่ได้มานะครับ น่าจะเป็นพระวิหารหลังใหญ่ สีทองอารามเลย ชื่อเป็นทางการนี่ยาวมากนะครับ วิหารพระราชพรหมยานไพศาลภาวนาวิสุทธิคุณ รัตนปัญญานุสรณ์มิตรศรัทธา
โห ชื่อยาวจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่คนทั่วไปจะเรียกว่าวิหารหลวงพ่อมหาจักรพรรดิครับผม
อ๋อ วิหารหลวงพ่อมหาจักรพรรดิข้อมูลบอกว่าสร้างปี 2495 ใช่ไหมคะ เป็นศิลปะแบบล้านนาร่วมสมัย
ครับล้านนาร่วมสมัย
ที่เหมือนผสมผสานรูปแบบดั้งเดิมของทางเหนือ เข้ากับเทคนิคใหม่ๆ มีหลังคาซ้อน 3 ชั้น แล้วก็ตรงหน้าบันไดมีนาค5เศียรดูสง่างามมาก
ใช่ครับ แต่ตรงนี้มีจุดน่าสังเกตในข้อมูลนิดหน่อยนะครับ คือปีที่สร้างวิหารเนี่ย พศ 2495 มันดันเป็นปีก่อนที่วัดจะก่อตั้งอย่างเป็นทางการ คือปี 2499 ซะอีกครับ
เอ๊ะ จริงด้วยค่ะ แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ หรือว่ามีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
อืม ก็เป็นไปได้หลายอย่างนะครับ อาจจะแบบว่าเริ่มสร้างจากแรงศรัทธาของชาวบ้านชุมชนก่อน ก่อนที่จะได้รับการรับรองเป็นวัดอย่างเป็นทางการ หรืออาจจะหมายถึงปีที่เริ่มวางรูปแบบสถาปัตยกรรมนั้นๆก็ได้
อ๋อ ค่ะ
แล้วภายในวิหารเนี่ยตามข้อมูลก็บอกว่า ตกแต่งด้วยรักปิดทองทั้งหลังเลย สวยงามมาก มีพระประธานคือ สมเด็จองค์ปฐมปางทรงเครื่อง หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ปางโปรดพญาชมพูบุดี
ปางโปรดพญาชมพูบุดี
ครับ ซึ่งเป็นปางที่สื่อถึงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดกษัตริย์ผู้มีฤทธิ์มากอะครับ
โอ้โห มีรายละเอียดเยอะเลยนะคะเนี่ย ทีนี้มาถึงเรื่องชื่อวัดโขงขาวกันบ้างค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นไฮไลท์เด็ดจากข้อมูลเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือคำว่าโขงในภาษาถิ่นล้านนาเนี่ยแปลว่า ซุ้ม หรืออุโมงค์ครับ ข้อมูลจากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ระบุว่า สมัยก่อนนู้น หลังพระประธานในโบสถ์หลังเก่า มันมีช่องทางลงไปในอุโมงค์หรือว่าถ้ำเล็กๆนะครับ
โห
แล้วปากทางเข้าอุโมงค์นั้น ทาสีขาวไว้ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดโขงขาว
จริงเหรอคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าชื่อเรียบๆแบบนี้จะมีที่มาแบบนี้ แล้วตอนนี้อุโมงค์นั้นยังอยู่ไหมคะ
อ๋อ ข้อมูลบอกว่าต่อมาพระครูปิยรัตน์หรือหลวงพ่อบุญรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อมานะครับ ท่านได้บูรณะอุโบสถ แล้วก็สร้างพระธาตุเจดีย์สีทอง ครอบทับตำแหน่งอุโมงค์เดิมไว้ ก็คือแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับ เหมือนเป็นการเก็บประวัติศาสตร์ไว้ในรูปแบบใหม่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการรักษาเรื่องราวเอาไว้ นอกจากเรื่องชื่อวัดที่น่าทึ่งแล้วนะคะ อีกประเด็นสำคัญจากข้อมูลก็คือ ความเชื่อมโยงกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ พระราชพรหมยานวัดท่าซุงอุทัยธานี
ใช่ค่ะ จากวัดท่าซุงอุทัยธานี
ครับผม ข้อมูลระบุชัดเจนว่าท่านเคยมาช่วยบูรณะ ซ่อมแซมศาลาแล้วก็อาคารต่างๆ ที่วัดโขงขาวนี่แหละครับ ก็เลยทำให้วัดโขงขาวเนี่ยกลายเป็นวัดสาขาหนึ่งของวัดท่าซุงไปโดยปริยาย
อ๋อ เป็นวัดสาขาด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าที่หลวงพ่อท่านเคยพูดไว้นะครับว่า ในอดีตนานมาแล้วเนี่ย มีกษัตริย์พระนามว่าพระเจ้าพรหมมหาราช ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นตำนานความเชื่อ หรืออาจจะหมายถึงกษัตริย์องค์จริงในอดีตก็ได้นะครับ ท่านเคยมาบำเพ็ญธรรมที่นี่ในช่วงปลายพระชนชีพด้วย
โห แสดงว่าสถานที่นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ความเชื่อมานานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อมูลบอกว่ามีรูปหล่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้สักการะด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ตามข้อมูลบอกว่าประดิษฐานอยู่ในระเบียงคด
อ๋อ ระเบียงคด
ครับ หรือทางเดินมีหลังคาที่ล้อมรอบอุโบสถนั่นเอง ส่วนตัวอุโบสถหลังปัจจุบันที่สร้างปี 2525 เนี่ย ก็มีลายปูนปั้นแบบล้านนาสวยงามมากครับ ทั้งลายดอกไม้ ลายพันธพฤกษา เครือเถา รูปนก ประดับไว้สวยงามประณีตมาก
ค่ะ เท่าที่คุยกันมานี่เห็นภาพเลยนะคะว่า วัดโขงขาวจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ไม่ใช่แค่วัดที่สงบสวยงาม แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่จริง ๆ ทั้งเรื่องศิลปะ ประวัติชื่อวัด แล้วก็ความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ
เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับว่าบางทีสถานที่ที่ดูภายนอกอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พอเราได้สืบค้นข้อมูลลึกลงไปเนี่ยอาจจะพบเรื่องราว ความหมาย ประวัติศาสตร์ ซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นเลย เหมือนที่เราได้เห็นจากข้อมูลของวัดโขงขาวชุดนี้นะครับ
นั่นสิคะ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปนะคะว่า เอ๊ะ แล้วยังมีเรื่องราวหรือความเชื่อมโยงที่น่าสนใจแบบไหนอีกบ้าง ที่อาจจะยังซ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆ รอบตัวเรา รอวันที่จะถูกเปิดเผย หรือรอให้เราไปค้นพบกันอยู่